ขอบคุณค่ะวันนี้เรามาพบกับข่าวตามติดชีวิตดาราดังค่ะ วันนี้เราได้เชิญดาราดังมาท่านหนึ่ง ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นใคร ขอเชิญโอจังค่ะ และผู้จัดการส่วนตัว
ฉันสวยแบบ
คุณแนนค่ะ เออวันนี้เราได้พบกับสองท่านนะคะ คุณโอจังกับผู้จัดการค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะที่ได้มาเป็นดาราดังและได้ออกข่าวแบบนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็แบบว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ออก แบบมองไปทางไหน อุ๊ย โอจังสวยอะ สวยอะ
แล้วคุณรู้สึกยังไง ได้รู้ความจริงว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายแล้ว ตอนนี้เป็นกระเทยแล้ว
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ตัวเราเนาะไม่ใช่เป็นตัวใคร
แล้วคุณอยากจะบอกอะไรให้ท่านผู้ชมรู้บ้างคะ
อ๋อ คือแบบว่าอยากให้ดูคลิปของโอจังเยอะๆขึ้นค่ะ แล้วก็มีอันนึงนะคะที่โอจังคาใจมากค่ะ พวกมึงหยุดด่ากูได้ไหม ค่ะ
แล้วขอถามท่านผู้จัดการนะคะ คุณรู้สึกยังไงที่ได้เป็นผู้จัดการของคุณโอจังคะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เดือนหนึ่งได้ประมาณสักสิบล้านค่ะ
อุ้ยเยอะจังค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าช่วงหน้าโอจังจะมีอะไร
ยังยัง
เอ่ม
มาโชว์
มาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูต้องรอติดตามนะคะ
stop ไว้ stop ไว้ stop ไว้ก่อน
ช่วงหน้าค่ะ
stop
โฆษณาผ้าอนามัยเฮ้ยผ้าอ้อมเช็ดตูดเด็ก เช็ดดีแต่ติดตูดตาเงาะป่า รองเท้าตาหนังตุ๊กแก่แห่เราได้มาเราจะมาดูความสามารถของผู้จัดการคุณโอจังนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาโชว์ความสามารถอะไรคะ
มาโชว์ความสามารถด้านเต้นค่ะ
หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 สี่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 เดาจังเด็กกับว่ารู้เดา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 จังเด็กกับว่ารู้เดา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 ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไป เราจะมาดูความสามารถของคุณโอจังบ้างคะ คุณจะมาโชว์ความสามารถอะไรคะ ความสามารถอะไรคะคุณโอจัง
ความสามารถเป็นเงาะป่าค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อู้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 อี
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ